เรา เผ่าไทย ต่างคนจากแดนไกล ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเรา
ครับเรื่องราวของการสูญเสียที่เกิดขึ้นต่อประเทศชาติของเราอันสืบเนื่องจากวิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง วันที่ สิบสาม กรกฎาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง นั้น นับได้เป็นประวัติศาสตร์ชาตินะครับที่เราควรศึกษาและจดจำ เพราะหากเราได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวในแต่ละด้านที่เกิดขึ้นแล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามีมิติที่หลากหลายให้เรียนรู้ ที่สำคัญ ชนรุ่นหลังควรได้รับรู้ก็คือ พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้า ที่ท่านทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่น ในการป้องกันประเทศ อันทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจถึงบทบาทที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นผู้นำ ในการปกป้องประเทศชาติมาโดยตลอด สำหรับในส่วนของกองทัพเรือนั้น หลังจากเกิดวิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง กองทัพเรือ ได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาเป็นลำดับ เริ่มจากการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงส่งพระราชโอรสพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ไปทรงศึกษาการทหารเรือยังประเทศที่ทันสมัย ด้วยวิทยาการทางทหารเรือในสมัยนั้น ทรงสำเร็จการศึกษามาวางรากฐานพัฒนากองทัพเรือ จนหยั่งรากลงมั่นคง เกิดการเรียนรู้ พัฒนาเปลี่ยนแปลงในการป้องกันประเทศทางทะเล รับมือกับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลง มาโดยตลอด ครับสำหรับป้อมพระจุลจอมเกล้าที่กองทัพเรือยังคงดูแลรักษามาเป็นระยะเวลากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีนั้น ไม่ได้แค่เป็นเพียงการอนุรักษ์รักษาโบราณวัตถุ โบราณสถาน แต่ผมถือว่าเป็นการรักษาประวัติศาสตร์ อันทรงคุณค่าที่มีต่อชาติและราชนาวี เพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้ร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระมหากษัตริย์ และศึกษาเรียนรู้ ถึงภัยคุกคามที่มีต่อชาติ ความสามารถและข้อจำกัดในการรับมือ จากวิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง ที่นับได้ว่า สูญเสียแต่ไม่สูญสิ้น สำหรับกองทัพเรือนั้น การเรียนรู้ถึงบริบท ของการป้องกันประเทศทางทะเลในช่วงเวลาดังกล่าว มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญประการหนึ่ง ที่ทำให้กองทัพเรือ ได้ก้าวสู่ความรู้ ความเข้าใจ การเตรียมความพร้อมต่อภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างสมดุล ในวาระอันสำคัญเนื่องการครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี วิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ กองทัพเรือได้จัดพิธีรำลึกขึ้นเป็นพิเศษ โดยจะมีการจัดกิจกรรม ณ ป้อมพระจุลจอมเกล้า จังหวัดสมุทรปราการ ได้แก่การยิงปืนเสือหมอบที่กองทัพเรือดูแลรักษา ซึ่งมีอายุถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่ายเราไม่ยอมแพ้พ่าย
และในช่วงบ่ายวันเดียวกัน มีการเปิดให้เข้าชมปืนเสือหมอบ พร้อมรับมอบเหรียญที่ระลึก หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ เมื่อถึงช่วงเย็นจะมีการกล่าวสดุดี การบรรเลงเพลงโดยวงดุริยางค์ราชนาวี หรือวงออเคสตรา บริเวณพื้นที่ปากหลุมปืนเสือหมอบ โดยจะมีการเชิญชวนร้องเพลงตื่นเถิดไทย ร่วมกันเพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าร่วมเป็นส่วนสำคัญในกิจกรรมรำลึกที่จัดขึ้นอย่างใกล้ชิด
ตื่นเถิดไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราไทยเสรี ปฐพีรักยิ่ง ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่ายเราไม่ยอมแพ้
สุดท้ายนี้ผมขอเรียนว่ากองทัพเรือเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญของชาติในครั้งนี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสำนึกต่อชาติที่เราจะมีร่วมกันในอันที่จะรัก หวงแหน และภาคภูมิใจในแผ่นดินไทย ที่บรรพชนได้รักษาไว้ด้วยชีวิตและเลือดเนื้อ เพื่อคนไทยพวกเราทุกคนดำรงอยู่อย่างมั่นคง จวบจนปัจจุบัน